สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวบางวันก็พามาที่วัดพายัพนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมา ด้านนี้เป็นหอระฆังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน รู้สึกว่าเห็น เอ่อ หลายๆคนบอกว่าจะมีถ้ำย้อย เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะคะ เมื่อวานมาทีนึงแล้วแต่ไม่เปิด เดี๋ยววันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเปิดหรือเปล่า ด้านนี้เป็นพระอุโบสถค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในพระอุโบสถกันนะคะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ วันนี้ก็จะมีฝนโปรย อากาศเย็นมากเลยค่ะ ก้อนหินแต่ละก้อนนี่คือก้อนใหญ่มาก ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระนารายณ์ค่ะ นี่คือพระประวัติย่อๆนะคะ ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ทรงพระปรีชาในการบริหารราชการแผ่นดินทั้งด้านการปกครอง เศรษฐกิจศาสนาสังคมและการต่างประเทศนะคะ ทรงพัฒนาและปกป้องประเทศสยามได้อย่างมั่นคง นอกจากจะทรงพัฒนาและปกป้องประเทศไทยเป็นผลสำเร็จแล้ว ยังทรงวางยุทธการการป้องกันประเทศอย่างชาญฉลาดโดยให้สร้างเมืองนครราชสีมาขึ้นมาใหม่ณที่ตั้งปัจจุบัน เพื่อเป็นเมืองด่านหน้าคอยป้องกันข้าศึกที่จะรุกรานมาตามแม่น้ำโขง เมืองนครราชสีมา จึงมั่นคงและเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็คือประวัติคร่าวๆนะคะทางด้านนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นต้นอะไร เหมือนจะเป็นต้นโพ
ต้น มหาโพธิ์
นี่นะคะ คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ อัญเชิญต้นหน่องอกใหม่มาจากฐานพระมหาโพธิ์ที่วิหารพุทธคยานะคะ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี่ค่ะ ปลูกมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ ต้นขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชมถ้ำหินย้อยนะคะ แล้วเราจะพาเข้าไปชมถ้ำหินย้อยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นกุฏิวายุภักษ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านในของถ้ำหินย้อย ภายในบริเวณของถ้ำหินย้อยนะคะ วัดพายัพอารามหลวงนะคะ และตอนนี้เราก็ไปชมถ้ำหินย้อยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปหน้าเที่ยวบางวันจะพาไปเที่ยวชมที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ